ดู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  ดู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  ดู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 
มันยอน
สวัสดีค่ะหวานแช่ดา สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนเลยนะคะ มาค่ะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนค่ะมาแล้วค่ะ ต่อหน้าต่อตาทำเป็นรักกันดี กลับทำเรื่องบาสีฉันรักเธอมากออกอย่างนี้ ที่เธอมีฉันคนเดียวไม่พอ มีกล้องวงจรปิด ถ่ายไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจบองแตนทุกๆคนเลยนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้แม่ค้ามาแล้วค่ะขายน้ำพริกปลาร้าสับเหมือนเดิม เป็นน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะน้ำพริกปลาร้าสับที่ผลิตจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะจ๊ะ ผลิตจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะจ๊ะทำน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะสั่งวันนี้ส่งสินค้าวันที่4นะคะสั่งวันนี้ส่งสินค้าวันที่4นะคะลูกค้าขา รีบกดสั่งเลยตุนของไว้เลย ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะอย่าออกจากบ้านบ่อย มีน้ำพริกติดครัวไว้ค่ะติดตู้เย็นไว้เลย เอามาคลุกข้าวกินก็อร่อยแล้วไม่ต้องทำกับข้าวนะคะยุคโควิดแบบนี้เรายิ่งต้องระวังตัว ยุคโควิดแบบนี้เรายิ่งต้องระวังตัวนะคะทุกๆคนค่ะยุคโควิดแบบนี้เรายิ่งต้องระวังตัวเองให้มากๆเพราะฉะนั้นตุนน้ำพริกไว้กินในตู้เย็นไม่ต้องออกจากบ้านบ่อยๆใครที่ขี้เกียจทำกับข้าวไม่ต้องออกจากบ้านบ่อยๆควักมาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆหรือจิ้มกับข้าวเหนียวก็ได้น้ำพริกของเรานะคะแบบ original ก็มีแบบดิบนะคะแบบนี้เลยแบบดิบนะคะกระปุกสติกเกอร์สีเขียวนะคะอันนี้ราคา200 บาทนะคะกระปุกใหญ่มากเวอร์นะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนกระปุกใหญ่มากเวอร์นะคะขนาด290 ml ถ้าชั่งเป็นกิโลก็เกือบครึ่งกิโลนะคะทุกคนน้ำหนักเยอะนะคะแบบสุกกระปุกละ220 บาทนะคะกระปุกใหญ่มากเวอร์เช่นเดียวกันอันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นหมาดๆเลยนะคะก็สั่งกันมาเลยค่ะตอนนี้สินค้าของเรา มีพร้อมส่งเราจะส่งสินค้าคือวันที่4สินค้าเราจะส่งวันที่4นะคะเพราะแม่ค้าไปถ่ายหนังนะคะแม่ค้ากลับมาจากถ่ายหนังนะคะก็จะมาส่งของให้นะคะลูกค้าทุกคน ชอบผมแม่ค้า CF ผมไม่ได้ CF ปลาร้าเท่านั้นจ้ะขายปลาร้าเท่านั้นผมไม่ขาย อยากกินเด้ปลาร้าบองแตนสั่งค่ะสั่งค่ะคุณแบบดิบ200แบบสุก220นะคะอยากกินสั่งเลยคุณไม่แพงกินได้หลายวันกินได้นานแช่ตู้เย็น3เดือน5เดือนก็ไม่เสียขออย่างเดียวแช่ตู้เย็นแต่ถ้าไม่แช่เนี่ยก็ยังอยู่ได้เป็นเดือนนะคะคุณขาถ้าไม่แช่ก็ยังอยู่ได้เป็นเดือนแต่ขอให้เก็บในที่โล่งโปร่งสบายไม่โดนแดดหรือว่าไม่ใช่พื้นที่อับชื้นนะในส่วนของน้ำปลาร้าของเราก็ยังมีทั้งสองแบบแบบยำแล้วก็แบบตำแบบตำหรือแกงหรือน้ำพริกหรือน้ำยาขนมจีนจากฝาสีทองนะคะขวดนี้แต่ถ้าเกิดแบบยำนะคะจะฝาสีดำแบบนี้ติ๊กเกอร์สีแดงแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจแบบไหนก็สั่งได้เลยนะคะน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมขวดละ99 บาทย้ำค่ะว่าเกรดพรีเมียมขวดละ99 บาทนะคะสินค้าของเราผลิตจากปลาร้าปลากระดีล้วนคัดเกรดอย่างดีเกรด A A A เกรด A A A บอกเลยเกรด A A A <laughs> สั่งได้เลยนะคะคัดอย่างดีไม่มีปลาอื่นนะคะปลากระดีล้วนปลากระรีไม่มีนะคะ ปลากระดีล้วนนะจ๊ะน้ำพริกปลาสับของเราอร่อยมากนัวมากเข้มข้นมากหอมมากถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงนะคะทุกคนรีบสั่งซื้อกันเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะโควิดอย่าออกจากบ้านบ่อยโควิดอย่าออกจากบ้านบ่อยเข้าใจไหม
ไหม
เข้าใจไหมอย่าออกจากบ้านบ่อยมันอันตรายอันตรายรีบสั่งน้ำพริกตุนไว้แบบสุกแบบดิบนะคะนี่แบบดิบ200 บาทกระปุกสีเขียวนี่แบบดิบ original มีความเป็นปลาร้า original ปลาร้าดิบโอ้ยหอมมากคลุกข้าวได้เลยเปิดปุ๊บคลุกปั๊บเลย นะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะใครสนใจสั่งแตนปักหมุดไว้แล้วนะคะสำหรับไลน์แอดที่จะสั่งได้สินค้าของเราไม่มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าสินค้าของเราไม่มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะสั่งกันมาได้เลยรบกวนลูกค้าเป็นแบบโอนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนี้โอนง่ายโอนสะดวกโอนไวโอนเซเว่นโอนได้หมดโอนธนาคารหรือโอนตู้ ATM หรือโอนบนแอปพลิเคชันมือถือหรือฝากเพื่อนๆข้างๆโอนก็ได้ใครมีแอปอะนะรีบสั่งเลยค่ะน้ำพริกปลาร้าสับแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตงอร่อยมากอ่ะบองแตงอ่ะบองแตงอร่อยจริงๆอ่ะ ชอบแม่แตนหุ่นนี้มากรักก็คือรัก FC แม่ก็คือแม่ขอบคุณค่ะ FC แม่นะขอบคุณมากค่ะลูกน่ารักจังเลยต้องขออภัยด้วยนะคะคุณมาลีสินค้าของเราไม่มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าค่ะสับดิบน้ำหนักเท่าไหร่คะสับดิบนี่ก็น่าจะประมาณ อันนี้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบครึ่งกิโลได้400กว่ากรัมได้แบบสุกนะคะแบบดิบนี่น่าจะประมาณ400อะค่ะ400กรัมประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น ml คือ290 ml ขนาดใหญ่มากนะคะลูกค้าค่ะสั่งมาได้เลยนะแชร์บ่อยๆเดี๋ยวก็เป็นตัวยงใช่แล้วค่ะสั่งแล้วค่ะคุณนุชบอกขอบคุณมากค่ะคุณนุชขอให้ร่ำรวยเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะ รีบสั่งเลยนะคะน้ำพริกอร่อยแบบนี้นะคะหากินยากมากสั่งซื้อฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนฝากพ่อฝากแม่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะของอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องฝากนะคะต้องบอกต่ออร่อยแล้วบอกต่อนะคะป๊าดทำไมวันนี้แม่ค้าสวยจังจริงๆแม่ค้าสวยทุกวันสวยอยู่ที่จิตใจสวยทุกวันเราสวยทุกวันเราไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ <laughs> แต่งเหอะขอร้อง แซ่บมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อกันมาได้เลยนะปักหมุดไว้แล้วนะคะสำหรับ LINE แอดนะคะที่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะ แบบดิบ200แบบสุก220นะคะ แอดไลน์มาเลยน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมทั้งแบบยำแบบตำขวดละ99 บาทนะคะสั่งมาได้เลยนะคะอร่อยมากเวอร์บอกเลยค่ะอร่อยมากเวอร์อยากฟังคุณแตนร้องเพลงค่ะน่าเจอกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะที่รักนะครับวันนี้แม่ค้าสวยจังครับน่ารักครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแม่หนูชอบน้ำพริกปลาร้าบองแตนมากแม่บอกว่าอร่อยมากไม่เค็มไปขอบคุณมากค่ะวิสุตาฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะที่ช่วย confirm มาอีกทีหนึ่ง ชอบหน้าสดแม่ค้าขอบคุณมากค่ะใครไม่เคยกินสั่งเลยค่ะที่บ้านเขาสั่งมาเต็มตู้เย็นอร่อยมากเลยขอบคุณมากค่ะฝนทิพย์น่ารักจังเลยเพลงก็ม่วนปลาร้าก็แซ่บเวอร์เนี่ยเป็นไดอะเป็นไดอะ ให้ฉันเป็นควายกินน้ำตาแทนหญ้าก็ได้เอ้ยแทนข้าว <laughs> ถึงอยู่เพราะเธอสงสาร ได้จากเธอแค่ขยันจริงๆค่ะร้องเพลงก็เก่งขายของก็เก่งแชร์ให้แล้วนะคะกราบงามๆค่ะสุดท้ายติดตามอะไรเนี่ยชื่อเขาอะ สุดท้ายคือความว่างเปล่า แม่ขาไปถ่ายหนังใช่ค่ะวันนี้กำลังจะบินไปค่ะ ตอนนี้กำลังจะบินไปเลยค่ะแล้วก็อยู่ที่นู่น 6-7 วันเลยนะคะสั่งกันมาเลยค่ะรับแบบสุกหรือแบบดิบแอดไลน์มาบอกแม่ค้าเลยนะคะแบบสุก220แบบดิบ200น้ำปลาร้าขวดละ99ทั้งแบบตำแล้วก็แบบยำแบบยำฝาดำแบบตำฝาทองแบบตำสามารถใส่แกงเปิดแกงอ่อมแกงเลียงหรือน้ำพริกปลาร้าสับน้ำพริกแมงดาน้ำพริกนรกน้ำพริกอะไรก็ได้น้ำพริกปลาร้าปลาทูหรือว่าจะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะนี่เลยฝาทองเลยนะคะฝาทองติ๊กเกอร์สีทองส่วนแบบยำติ๊กเกอร์สีดำฝาดำนะคะสีดำแดงนะคะอ่ะสั่งกันมาเลยค่ะอร่อยมากเวอร์ตำส้มตำครกไหนต้องบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะยำจานไหนนะไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะยำขนมจีนขวดนี้เลยนะคะบีบแค่พริกกับมะนาวบีบมะนาวใส่พริกเลยพริกป่นลงไปกลายเป็นยำแล้วจ้ะพี่จ๋าโคตรอร่อยเลยนะคะอ่ะสั่งกันมาเลยน้ำพริกปลาร้าสับอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะอันนี้คืออร่อยที่สุดใน10โลกแล้วค่ะอร่อยที่สุดในจักรวาลแล้วค่ะเพราะถึงเครื่องมากถึงพริกถึงขิงและที่สำคัญปลาร้าของเราปลาร้าปลากระดีล้วนนะจ๊ะไม่มีปลาอื่นผสมนะคะสั่งได้เลยใครที่เป็นสาวกแบบดิบนะคะนี่เลย original ค่ะสีเขียวค่ะติ๊กเกอร์สีเขียว original คือแบบปลาร้าดิบนะฮะกินได้เลยเปิดกระปุกกินได้เลยไม่ต้องไปทำใดๆทั้งสิ้นเปิดปุกกินได้เลยคลุกข้าวสวยจิ้มข้าวเหนียวได้หมดเลย แบบสุกนะคะนี่ใครที่ไม่ชอบทานของดิบนะฮะสั่งเลยค่ะตัวนี้ค่ะแบบสุกคือเป๊ะเวอร์เป๊ะบ้านปุ๋ยก็วังน้อยสาวบางโพนั่นก็จริงตึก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 สั่งเลยค่ะ แอดไลน์แอดเลยนะคะไลน์แอดแตนปักหมุดไว้ให้แล้วหรือว่าใครไม่ถนัดจิ้มไลน์แอดที่แตนปักหมุดไว้ก็แอดไลน์แอดใส่ at sign ข้างหน้า TAN แล้วก็55นะคะใส่แอดข้างหน้า T Thailand แล้วก็ AN แล้วก็552ตัวเลข55นะคะสั่งมาได้เลยค่ะ ผมสวยจังค่ะพี่แตนขอบคุณมากค่ะ เบื่อคำว่าผมสวยอะอยากได้คำว่าผมรักคุณเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะงื้อแม่ค้าน่ารักขอบคุณมากค่ะสั่งกันมาเยอะๆเลยนะโฟโมสวัสดีค่ะทักทายทุกคนเลยนะคะเก็บได้กี่วันคะพี่แตนบอกเลยถ้าแช่ตู้เย็นคุณแช่ได้3เดือน5เดือนก็อยู่ได้ไม่เสียขออย่างเดียวแช่ตู้เย็นแต่ถ้าคุณไม่แช่ตู้เย็นก็ยังอยู่ได้เป็นเดือนนะเก็บในพื้นที่โปร่งโล่งสบายไม่อับไม่ชื้นไม่ร้อนไม่เดอแดดนะคะ ตามไปกินตั้งแต่พี่แตนมาเปิดร้านที่สมุทรสาครเป็นกันเองมากอาหารแซ่บทุกอย่างเลยปลาร้าหน่วงมากเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้สั่งได้นะคะออเดอร์ไว้เลยตุนไว้เลยโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยโควิดมาอย่าออกจากบ้านบ่อยซื้อไอ้นี่ตักตุนไว้ในตู้เย็นคลุกข้าวกินได้เลยไม่ต้องมีกับข้าวอื่นกินไข่ต้มไข่เจียวหรือข้าวสวยร้อนๆเฉยๆกินกับผักสดได้ผักลวกก็ได้อะไรก็ได้นะคะสั่งกันมาเลยค่ะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดทุกล็อตนะคะตอนนี้สั่งวันนี้เราส่งสินค้าให้พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านให้ลูกค้าทุกท่านวันที่4สั่งวันนี้ส่งสินค้าวันที่4นะคะรีบสั่งเลยเพราะว่าแม่ค้าไปถ่ายหนังนะคะเดี๋ยวส่งของอีกทีวันที่4นะคะยังไงก็ฝากติดตามรอติดตามชมภาพยนตร์เรื่องรักนี้วัวชนด้วยนะคะแม่ค้าไปถ่ายหนังเดี๋ยวจะคอยดูนะคะว่าแม่ค้าเป็นวัวตัวไหนเฮ้ <laughs> นะคะ สั่งกันมาได้เลยค่ะแบบดิบ200นะแบบดิบติ๊กเกอร์สีเขียวแบบสุก220 บาทนะคะติ๊กเกอร์สีน้ำตาลน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมขวดละ99 บาทไม่ว่าจะตำไม่ว่าจะยำโอ้ยแซ่บปากเวอร์ค่ะทุกคนค่ะรีบสั่งเลยค่ะแอดไลน์มาเลยค่ะที่ปักหมุดไว้แล้วนะคะแม่ค้าปักหมุดไว้แล้วสำหรับคนที่จะสั่งซื้อนะคะแอดไลน์แอดใส่ @TAN แล้วก็เลข552ตัวนะคะสั่งกันมาเลยน้ำพริกอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะแซ่บที่สุดในจักรวาลแล้วค่ะ แซ่บที่สุดในโลกแล้วค่ะแซ่บอร่อยงัวตายควายล้มแซ่บที่ผายแซ่บแซ่บอะไรขนาดนี้แซ่บโอ้โห แซ่บจนต้องร้องขอชีวิตอะผมรักพี่แตนครับ FC คุณชลดาค่ะฟังเพลงพี่แตนมานานมากชอบค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักจังเลย ก็ถ้าเกิดว่ารักแตนรักแม่ค้าก็อย่าลืมสนับสนุนทุกการกระทำด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนี้ที่แตนขายของ ไม่ว่าจะเป็นหนังที่แตนถ่ายทำอยู่เรื่องรักนี้วัวชน ตอนนี้อีหลาเอ๋ยก็ยังฉายอยู่นะคะ ฝากด้วย แล้วก็ เพลงใหม่ๆของแตนก็คือรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงานะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปชมด้วยกันละกัน รักแม่ค้าโอ้ยน่ารักน่ารักไปไหนแซบจริงแซบจังขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกัน เพจนี้เป็นเพจขายของแต่ทุกคนก็ยังเข้ามาดูโดยที่ไม่เบื่อหน่ายกันน่ารักจริง ๆ เลยกราบงามๆกราบแทบเท้าและราวนมของทุกๆคนนะคะ ชอบตั๊กแตนมาก ตรงๆดีขอบคุณมากค่ะ สั่งแล้วค่ะอร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะ ปลาร้าขวดละ 99 บาทค่ะ เกรดพรีเมียม เพราะว่าไม่มีปลาอื่นผสมนะคะ คัดปลากระดีล้วนนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ย้ำค่ะ ตำครกไหนก็อร่อยนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ปีใหม่ทุกคนเดินทางกลับบ้านไปไหนมาไหนมา กลับมาหรือว่ากลับมาที่ทำงานก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยก็แล้วกันเนาะนะคะ ก็เดินทางไปไหนระมัดระวังด้วยนะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเพจบองแตนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็แอดไลน์แอดมาสั่งสินค้ากันรัวๆเลย เดี๋ยวยังไงแม่ค้าเนี่ยจะไปตอบนะคะไลน์แอดลูกค้าที่สั่งกันมาแล้วก็คนที่สั่งในเพจด้วยนะ แต่เพจจะช้ากว่าไลน์นิดนึง เพราะว่าที่ไลน์เนี่ยมีแอดมินหลายคนนะคะ ที่เพจก็จะมีแอดมินแค่แตนกับหวานนะ สั่งกันมาเยอะๆก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปตอบก่อนนะ วันนี้แม่ค้าเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำงานนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยในทุกๆวันแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้ตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ